ครับก็สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้แอดมินก็สินำเอานะครับผม ตัวเลขโชคลาภตัวเลขแนวทางของวัดป่าหวายนะครับแล้วก็เลขผีนามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ตามนะครับงวดนี้แอดมินสิมาตามให้เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังนำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดในงวดนี้ ได้ข่าวว่า ผีนาเพิ่นตบป้ายทะเบียนรถให้เลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันเลยครับ
นะคะจะเป็นทะเบียนรถโตใดนะคะ ที่ผีนามาตบนะคะ ให้ไปฟังนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อไปฟังนำกันเลยค่ะ ว่าเลขผีนาโตใดเลขวัดป่าหวายเป็นโตใดนะคะ ในงวดวันที่1 ธันวาคม 2565นะคะ แม่น้องระดาไม่ได้ไปขายของบ่ค่ะ
ไปขายแต่เช้าพุ่นจ้า
อันมื้อนี้เด็กน้อยน้อยนี่คือบ่ได้ไปโรงเรียน
พากันเป็นไข่บนเทือนเลยไหมจ๊ะ
โอ้ยฝนไก่สิเศร้าแล้วยังเป็นไข้อยู่
เป็นไข่กันหมดเลย
ยายก็นอนยายก็บ่สำบาย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ยายพาก็บ่สำบายนะมันไปแล้วบ่อยู่แล้ว โอ้ไปขายของแต่เช้า
จ้า ออกมาเป็นไข่เพราะเป็นไข่ไหม
ว่าจะมาถามเลขกัน วัดบ้านป้าไว้มาไหมค่ะ
มาแล้วจ้ามาได้มือสองมือแล้ว
ก็มือสองมือแล้วงวดนี้เพิ่นว่าอีหยังบ่เป็นตามีเฮบ่
ว่าแก้มือสองงวดแล้วว่าเข้านะงวดนี้ต้องเข้าหน่อยนะ
อ๋อปูวางวดนี้ต้องเข้า เลขเพิ่นก็ได้น้อยคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
คือเก่าเลขคนสามตัวกับสองตัวไหมจ๊ะ
แต่เก่าเลขเพิ่นมายามใดชาวบ้านแถวนั้นซื้อจน
ก็จะซื้อไว้เลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นจัดหนักกันบ่
ไว้ผลว่าเลขก็บ่ดังไหมจ๊ะ
โอ้บ่ดังก็
ก็ซื้อบางคนก็ซื้อสามซื้อสี่ซื้อห้า
หายังตัวละ
500ตัวละ200
อ๋อชาวบ้านแถวนั้นซื้อตัวละ500แล้ว
จ้ะ
อ๋อมันบ่เต็มหมดแล้วติซั่น
มันบ่ดังบ่ว่าเลขมันบ่ดัง บ่อันนะ
ซื้อไว้ตัวละ500แล้ว
จ้ะ
อันแม่น้องระดาไปเพิ่นก็เขียนให้เลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็เอากระดาษให้เพิ่นก็เอาเบิ่งเอาเพิ่นว่า
แต่ว่าเขาเจ้าซื้อไว้ตัวละ500
ก็ซื้อไว้แล้ว มันก็ตรงกับเลขกับเพิ่นนำบางคนมาจ้ะ ก็ซื้อ เพิ่นเลยว่าเอาหัวนี้เอาเฮดังๆเด้อเพิ่นว่าไหนแม่นบ่เนาะปู่เลยว่า
ปู่บอก
งวดที่แล้วง่ายลังเด้อปู่เด้อเลยว่า
อ๋อ บ่ถือสองงวดแล้วงวดนี้เพิ่นว่าให้เฮดังๆเลยสัมพ่อเพิ่นซุ่มชาวบ้านกล้าซื้อตัวละ500เนาะปู่ย้ำเลยว่าให้เฮดังๆว่าแต่เพิ่นบอกว่าสิเฮบนเฮล่าง
บ่เพิ่นเขาเจ้าก็บ่ได้ถามหยังนะ เพิ่นแค่ว่าซื้อเอาโลดเด้อเพิ่นว่า มันบ่ดังดอกพุ่นว่ะเลขบ่ดังดอก
สรุปแล้วเลขตัวใด
532
บ่ค่ะ
กับ 05
กับ 05เพิ่นเน้นบนขึ้นเน้นล่างเพิ่นบอกเฮ่ดังๆนี่
หนูความคิดหนูนะหนูเห็นก็เจ้าซื้อแต่32อะหลาย23บ่หลายหลายบาท
แสดงว่าเพิ่นเน้น32
เห็นแม่ที่เพิ่นใส่บาตรซุมื้อนะ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวนั้น
แสดงว่าเพิ่นเน้น3ตัวบน มันเป็น532แล้วก็ซื้อตัวละ500นี่มีแต่32
แม่นแล้วก็ตัว
05ซื้อน้อยๆติ
35กับ05นี่ตัวละ200บ่ละ200
เพิ่นตัดข้างหน้านำบ่
เห็นเพิ่นซื้อใช่ไหมแต่เห็นเพิ่นซื้อแล้วนะ
แต่ว่าพระเขียนให้จริงๆมีซ้ำนี่
แม่นมีสำนี่
มี532 กับ05แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นไปตัดกันเองมันบ่อัน 35
แม่น แม่นจ้ะ เห็นเพิ่นซื้อเรียงไว้นะ มี32 53
แสดงว่า
05
เน้นตัวนี้เน้นทั้งเทิงบ่ดังอีหลีเหรอซื้อได้
เพิ่นว่าเลขมันบ่ดังซื้อโลดเพิ่นเนาะ
พระเจ้าจ่ายเต็ม
ใช่เต็ม
โอ้ได้มาสองมือแล้ว
นางพากันนั่งซื้อกันมือแรกไปเห็นเพิ่นซื้อกันดอกจ้ะ
ซื้อตัวละห้า
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วลอตเตอรี่ได้คนละใบสองใบบ่
ซื้อ532ตัวละ500เออได้ยินว่าเลขผีนาเลขผีนามาไปเพิ่นถือเพิ่นบ่งวดที่ผ่านมา
งวดที่แรกมันถือ
บ่นั่นแล้ว
ถือ 500เงินก่อน500เงินนี่แหละถือก็เลยว่าบัตรไทยเฮาเราก็บ่เข้าเลยวะ
แม่นเอามาลงตั้งสองงวด
แม่น
สองงวดถึงสามงวดบ่เข้าเนาะ
สองสามงวดแต่ว่า70มาออกทีหลังเนาะ
แม่นให้70แล้วมาออกตามหลัง
ออกตามหลัง
ก็บ่ได้ตามบัดนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นถืออีหยังเลขผีนา
อันยังก็เออ
เอาลูกเพิ่นก็เครียด
โอ้
เพิ่นงอนนะ
อันถือยังล่ะ มันออกยังล่ะข้างล่างนะ
ข้างล่าง64
64ได้500เงิน
เลขผีนางวดที่ผ่านมา64
หนูว่าบัดที่บ่บอกหนูคือออกหนูเลยวะ
แม่นบ่แม่นว่าบ่นี่เนาะเอาไปลงหลายงวดก็บ่ออก
แม่นเอาเฮาลงตักสองสามงวดสองงวดนะเนาะ
บ่เข้า พ่อเฮาเว้นแล้วมันออก
แม่นจ้ะ
วันนี้ให้มาตัวใดเลขผีนา
ให้ยังวะ56
หางเดียว
หางเดียวจ้ะ
บ่มีเลขสามตัวบ่
บ่มีเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นฝัน
พ่อใหญ่บ่ได้ฝันเปลี่ยนเป็นลูกฝันแทนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ลูกสาวเพิ่นแหละฝันงวดที่แล้วก็ได้เด็
บ่
ถือ500เงิน
เอางวดนี้เพิ่นฝันว่าจั่งใด
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมีแม่ยิงมาขอขึ้นรถเพิ่นว่า ขึ้นเป็นโมไซค์ไหมจ้ะขึ้นโมไซค์บัดสิลง บัดสิลงจากรถบัดเอามือไปตบท้ายรถนะ
บ่
เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งในท้ายรถมันเขียน56 เพิ่นก็เลยว่าสงสัยสิมาบอกเลขแล้วเพิ่น
เป็นผู้เก่าเย็นบ่
เป็นผู้เก่าไม่ยิงผู้เก่าเพิ่นว่า
โอ้ยผีหน้าเพิ่นคือเก่าสรุปว่าเลขวัดป้าหวายนี่ก็มีสามโตกับสองโตเลขผีหน้านี่สองโตหางเดียว หานั่นที่ย่าสิสรุปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เลขวัดป่าหวายนะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ เป็น 532 นะคะ ชาวบ้านซื้อตัวละ 500 นี่คือ 3223 นะคะ 05 ซื้อน้อยๆ บ่น้อง แม่น้อง
ซื้อตัวละ 100 50 ตัวละ 100 แม่จะเฮ็ดเพิ่นซื้อ
แต่ว่าหนัก 32
หนัก 32
นะคะ เลขวัดป่าหวายคือ 532 กับ 05 นะคะ รองลงมา 56 นี่เป็นเลขผีนาเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นกะถืก 64 500 เงินนะคะ งวดนี้เพิ่นกะมาขอขึ้นรถแล้วก็ตบทะเบียนรถ 56 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มีส่ำนี้นะคะ ในคลิปนี้มีเลขผีนากับเลขวัดป่าหวายนะคะ เลขวัดป่าหวาย เลขผีนา
เพิ่นว่าฝันงวดที่แล้วก็ฝันนี่แหละ ฝันว่าแม่ญิงนะ เพิ่นว่ามายืนอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า ยืนอยู่ในบ้านแหละ เขียนป้ายอย่าเคลื่อนพวกอัน
หาเสียงอะบ่
พวกหาเสียงเนี่ยเฮ็ดป้ายขึ้นนะ ในป้ายเขียน 64 ใช่ไหมเพิ่นก็เลยซื้อ
โอ้ เสียใจเลยเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าซื้อน้อยๆ เพราะว่ามันบ่ถืกมาหลายงวดแล้วเพิ่นว่า
ซื้อน้อยๆ ก็ตั้ง 500 นี่นะ
น้อยๆ เพิ่นเลยไปหยอด 500 เพิ่นว่า
โอ้ย
ว่าข่อยว่าน้อย
สิแล้ว คันเฮาบ่เอาไปลงเนาะ
แม่น เพิ่นก็บ่พ้อข่อย
เฮาบ่เอาไปลงบัดบอก บัดงวดนี้เอามาลงนี่จะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ผีนามาบอก 56 นะคะ มาตบทะเบียนรถงวดมาหัน มายกป้ายขึ้นนะคะ
ยกป้ายขึ้น 64 เทอเลยอยู่แล้ววะ
โอ้ยเนาะ
ก็เลยซื้ออันไปหยอดเบิ่งแล้ววะ หยอดเข้าไหม บ่คิดว่ามันสิเข้าแล้ววะ
แต่เสียดายเนาะ
บัดงวดนี้ลองเบิ่งแล้ววะ แต่งวดนี้ก็สิบ่หยอดหลายดอกแล้ววะ สิหยอดจักหน่อยหนึ่งพุ่นวะ จักสิหน่อยจักบาทและหน่อย
คันงวดว่าหันว่าหน่อยๆ ก็ 500 เนาะ
500 เบิดหน่อยเบิดได้นะ
เลขผีนามาบอกถึง 500 เงินเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเลขวัดป่าหวายก็บ่เข้าหลายงวดแล้ว งวดนี้เพิ่นว่าเอามาแก้มือ คิดว่าน่าจะมีเฮนะคะ เลขบ่หลายโต เป็นตาเอามาอยู่ เข้าบ่เข้าก็เอามาโลดเนาะ เลขผีนา
เลขเพิ่นส่วนมากส่ำนี้แหละ บ่ค่อยหลาย
ฝันเป็นเลขความฝันเนาะ บ่แม่นเลขสูตรคำนวณ มันสิมีหน่อยๆ นะคะ อ้าว
เอ้า ทำลายเพิ่นเนาะบาดนี้
เพิ่นงอนนี่ อ้าว สรุปเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เลขผีนานะคะ เลขผีนากับเลขวัดป่าหวายนะคะ ในคลิปนี้งวดวันที่ 1 ธันวา 2565 นะคะ เลขวัดป่าหวายงวดนี้เพิ่นว่าอาจจะมีเฮนะคะ เพิ่นให้ 532 เป็นตัวเน้นนะคะ 05 นี่ค่ะ เลขผีนานะคะ เลขผีนากับเลขวัดป่าหวายนะคะ ในคลิปนี้งวดวันที่ 1 ธันวา 2565 นะคะ เลขวัดป่าหวายงวดนี้เพิ่นว่าอาจจะมีเฮนะคะ เพิ่นให้ 532 เป็นตัวเน้นนะคะ 05 กับ 05 นะคะ รองลงมานี่เป็นเลขผีนางวดที่ผ่านมานี่มายกป้ายบอก 64 หางเดียวนะคะ เจ้าของนาถืกไป 500 งวดนี้มาขอขึ้นรถมอไซค์นะคะ ก่อนลงรถเพิ่นก็ตบทะเบียน ทะเบียน 56 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็จะขอจบคลิปเลข วัดป่าหวายกับเลขผีนาในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง